จังหวัดลพบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ระดับจังหวัด ณ บ้านรถไฟพัฒนา หมู่ที่ สิบ ตำบลรำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยมีนางบันทิตาหมื่นพรหม พัฒนาการจังหวัดลพบุรี กล่าวรายงาน โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมประกอบด้วย เจ้าคณะตำบลรำนารายณ์ ผู้บังคับศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบก นายอำเภอชัยบาดาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี พัฒนาการอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ คณะครูและนักเรียน พร้อมภาคีเครือข่ายโคกหนองนา และประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยบาดาล
โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสวันเฉลิม ฉลองครบวาระร้อยปีในวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับ ตามที่ท่านพนักงานได้กล่าวรายงานนะครับทำให้ทราบว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนในการต่อยอดขยายผลน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างพลังการต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารและยาศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าลดรายจ่ายสร้างรายได้ระยะสั้นทั้งในระดับครัวเรือนและระดับกลุ่มอาชีพกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันที่มีความสอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตการส่งเสริมความรักความสามัคคีและเกิดการเอื้ออาทรต่อกัน
พร้อมนี้ได้มอบพันธุ์กล้าไม้ ต้นพิกุล ดอกไม้ประจำจังหวัดลพบุรี ให้แก่เครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดลพบุรี ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เพื่อนำไปปลูกขยายผลในพื้นที่ของตนเองอีกด้วย ทั้งนี้ยังร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้แก่ชุมชนบ้านรถไฟพัฒนา โดยการร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชสมุนไพร อาทิ ต้นพิกุล ยอ แค มะระกอ บริเวณริมถนน ภายในชุมชน ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีภายในชุมชน เกิดการแบ่งปัน และพัฒนาดูแลรักษาด้วยกันต่อไปอย่างยั่งยืน